ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาที่จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอเหล่าขวัญนะที่เห็นโดยรอบทั้งหมดนี้เป็นฝรั่งนะพันธุ์กิมจูนะครับแต่วันนี้ผมมาอยู่กับเจ้าของสวนเลยนะแล้วก็ทำฝรั่งมาก็หลายปีเดี๋ยวเรามาฟังประสบการณ์นะว่าใช้โสมแดงแล้วเนี่ยประทับใจอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของสวนเนาะสวัสดีครับพี่แดง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับพี่แดงแนะนำตัวเองนิดนึงชื่ออะไร
ค่ะ ชื่อเจียมจิตไตรเวชค่ะ
ครับ
ทำสวนฝรั่งมาก็ประมาณ ไล่ๆดูก็จะเกือบสิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีแล้วเนาะ
ค่ะเพราะคุณพ่อเป็นคนแนะนำตั้งแต่เริ่มเวียดนามครั้งแรกที่มาลงเมืองไทย เราจะทำที่สวนเกษตรวิทยาลัยเกษตรกรรมสุพรรณบุรี
โอ้ โอ้ก็ทำฝรั่งมานานแล้ว
คือจะทำที่นู่นค่ะทำมานานตั้งแต่อายุสิบสี่ย่างสิบห้า
โอ
จนตอ้นนี้สี่สิบเจ็ดแล้วค่ะ
ตอนนี้นะ
ก็คลุกคลีอยู่กันเนี้ย
กับกระทรวงเกษตรตลอดเลย
ค่ะเกษตรกรรมตลอดเลย
ครับนะฝรั่งเรามีอยู่อยู่สองสองแปลงนะด้านหลังอยู่ตรงโน้นเป็นฝรั่งที่กำลังจะเก็บแล้วนะกำลังเก็บผลแล้วฝรั่งที่เห็นนี้อ่าที่เจ็ดเดือน
นั่นคือ ค่ะสามปี ค่ะ เจ็ดเดือนเจ็ดเดือนค่ะ
เจ็ดเดือนเนาะครับเราใช้โสมแดงหรือยัง
ค่ะ ใช้ค่ะใช้โสมแดงแล้วเปรียบเทียบดูว่าเทียบเท่าที่ใช้ฮอร์โมนต่างๆมาโสมแดงนี่เร่งดอก
ใช้แล้วเนาะ ครับ
แล้วก็แตกตายอดเก่ง
อืม
จากฝรั่งตอนนี้นะคะ ฝรั่งไม่มีขายช่วงนี้ขาดตลาด
ครับ
ตลาดไทยยังไม่ค่อยมีส่งแต่ของเรามีทั้ง
อ๋อ ครับนะแล้วเรามาส่วนที่นะต้นใหญ่แล้วนะครับที่กำลังจะเก็บเนาะพี่แดงเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ครับทีนี้เราเข้าเข้าเนื้อเรื่องเลยนะว่าพี่แดงเนี่ยใช้โสมแดงกับส่วนนี้แล้วได้ผลผลิตยังไงก่อนใช้และหลังใช้ครับพี่แดงสวัสดีครั้งเดียวสวัสดีครับพี่แดงเล่าให้ฟังนิดนึงครับนะที่เห็นนี่นะครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
กำลังจะเก็บ
กำลังจะเก็บคือได้หนึ่งเดือน
ครับ ได้หนึ่งเดือน
สรุปนะคะ
เนี่ยนะ
ค่ะ
อ๋อถ้าเกิดว่าจากต่อยอดตรงโน้นมานะ
จาก ตรงนั้น ค่ะ
ก็คือพี่แดงเปิดเลยนะอ่าแทมแทมแทมดูนะฮะครับ
ค่ะ เปิดเลยค่ะ
นะอันนี้ฝรั่งพันธุ์กิมจูนะครับที่ใช้โสมแดงสามครั้ง
ค่ะ ค่ะ
กล้องกล้องขยับมาใกล้ๆหน่อยได้ไหมครับดูดูผิวหน่อย ที่เห็นเนี่ยก็คือมีฝรั่งทางนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะฝรั่งทั้งนั้นเลย
ครับ ครับ เมื่อเมื่อสักครู่นี้นะที่เราดูแปลงเล็กกันนะครับก็คือลูกนั้นนะก็ประมาณเกือบเกือบสองอาทิตย์นะถ้าเกิดโตมาแล้วอีกหนึ่งเดือนก็จะมาเท่านี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วอันนี้ใกล้เก็บยังพี่แดง
ใกล้เลยค่ะ
ใกล้แล้วนะก็คือวันนี้ก็จะเก็บด้วย
ค่ะ อีกวันสองวันก็เก็บได้แล้วค่ะค่ะ
วันสองวันเก็บได้แล้วครับ
ให้ตูดเขาหลวมสักหน่อยไส้อ่อนสักหน่อยก็โอเค
ครับ ครับ
ความหวานจะเพิ่มขึ้น
อันนี้ผม ใช่ไหม
ใช่
อ๋อครับเดี๋ยวมาถาม